เด็กๆทุกคนก็ได้เรียนรู้การดูแลสุขภาพสมุนไพรลูกประคบ แล้วก็ได้ดู เอ่อเป็นปราสาทเมืองเก่าณเวลานี้เรามาที่จุดสำคัญที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามที่ผมเข้ามานะครับ กินข้าวค่ำก็สองครั้งพี่ไมค์พูดว่ากินข้าวค่ำ ไอ้เครื่องหมายบวกไอ้ตัว ไม่ใช่จัตวาจัตวาอันนั้นภาษาโคราชครับแต่ที่นี่เรากินข้าวค่ำ วันนี้เราก็กินข้าวกลางวัน บ้านผมเรียกกินข้าวกลางวันนะครับวันนี้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง วันนี้เรามาเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังเป็นการพิเศษคือบูรณาการ กิจกรรมที่ทุกๆโรงเรียนได้นำเสนอเมื่อกี้นี้ต้องขอบคุณและก็ชื่นชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่น้องเราหลายท่านถึงแม้เกษียณอายุราชการไปแล้วท่านก็กรุณาเรานะครับทั้งท่านผอ.สติธรนะครับผอ.จิตจา แล้วก็คุณประกายมาศนะครับท่านก็มาให้กำลังใจเราตั้งแต่เช้าพวกเราทีมงานการศึกษา ก็อยากจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับและตรงนี้นะครับโดยเฉพาะท่านประธานกลุ่มเมืองสูงเนินนะครับท่านประพัฒน์ท่านก็พยายามนำทีมของผู้บริหารเรามาจัดกิจกรรมดีๆวันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ สาธารณชนได้รับทราบว่าวันนี้พวกเราได้จัดกิจกรรมให้ลูกหลานแล้วก็เป็นการเรียนรู้ของเด็กๆที่แท้จริง วันนี้ผมพูดเสมอไม่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มุ่งหวังว่าเด็กของเราจะต้องฉลาดปราดเปรื่องแต่ต้องการให้เขาซึมซับความเป็นพื้นถิ่น วันนี้เราเริ่มต้น ประวัติศาสตร์มาอีกระดับหนึ่งนะครับได้รับการขับเคลื่อนโดยเฉพาะทีมนำของศึกษานิเทศนะครับท่านรองธินกรนี่เป็นหัวเรือใหญ่ที่นำทีมท่านศึกษานิเทศสุริยากับทีมงานก็มาคิดออกแบบด้วยกัน และไม่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้นะครับน่าจะมีอีกต่อไปก็ต้องเรียนว่าประทับใจมากครับผมก็อยากให้ กิจกรรมเหล่านี้เข้าไปอยู่ในหัวใจของพวกเราซึมซับเข้าไปในหัวใจของพวกเราแล้วก็เด็กๆเหล่านี้แหละในอนาคตก็จะกลายเป็นเด็กที่สร้างความมั่นคงให้กับ สูงเนินโคราชเราบ้านเมืองเรานะครับวันนี้กิจกรรมกินข้าวกลางวันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี โอกาสหน้าอาจจะมีโอกาสเนาะนะครับอาจเป็นกินกินข้าวเช้าก็ได้นะครับ <laughs> กินข้าวกลางวันกินข้าวค่ำกินข้าวเช้าก็แล้วกันนะครับกินข้าวเช้าต้องขอบคุณทุก ทุกโรงเรียนนะครับทุกการแสดงวันนี้นะครับขอบคุณท่านสนวีระนะครับพี่ใหญ่เราซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่ายิ่งวันนี้มาจัดกิจกรรมให้กับพวกเราประทับใจมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้พวกเราจะมีความสุขด้วยกันนะครับขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับที่กรุณามาเป็นกำลังใจแล้วก็ทานอาหารด้วยกันมาชื่นชมความสำเร็จลูกหลานเราผมเชื่อว่าสิ่งที่ปรากฏในสายตาวันนี้อย่างน้อยผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นจะเห็นได้ว่า กระทรวงสาธารณกระทรวงสาธารณสุขเราเอง หรือว่าสพฐเขตสี่ของเราเรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับลูกหลานเรานะครับ วันนี้ฝนฟ้าเป็นใจ เริ่มพอรำปั๊บฝนลงนะ ผมก็ว่าเอาอีกแล้วนะครับ มาเมื่อไหร่ก็ฝนลงนะครับ แต่พอเด็กรำไปนิดหนึ่งฝนฟ้าก็ เป็นใจอากาศนะครับ เรื่องร้อนบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับอยู่บนโลกใบนี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือพวกเรามีใจเดียวกัน ก็ขอบคุณนะครับในนามของเขต และโอกาสหน้าเราคงจะมีโอกาสสร้างสิ่งดีๆ และก็หวังว่าวันนี้โครงการของพวกเราเองนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเมืองสูงเนิน ตามรอยเสด็จมาจนถึงพรุ่งนี้อีก สองสาม ฐานเนี่ย จะเป็นการสร้างคุณลักษณะที่ดีให้ลูกหลานของเราเด็กๆของเรานั้นรักบ้านเมืองของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ